สวัสดีค่ะ FC นี่ค่ะพ่อก็ติดตั้งบานประตูเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้แม่ก็สามารถที่จะเปิดประตูหลังบ้าน เพื่อที่จะให้ลมเข้ามาได้แล้ว ไม่ต้อง ปิดประตูเป็นเตาอบอยู่ตลอดเวลา นี่ค่ะ อันนี้ในส่วนของหลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ นี้ คุณพ่อเขาก็กากบาทเรียบร้อยประตูเพื่อ ให้มันมีความคงทนแน่นหนามากขึ้นเนาะ อันนี้เป็นส่วนของหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวแม่จะพาไปดูในส่วนของหน้าบ้านนะจ๊ะ ค่ะ นี่ค่ะในส่วนของหน้าบ้าน แม่ต้องเหวี่ยงกล้องมาอย่างนี้เพราะแม่ตัดต่อคลิปไม่เป็น นี่ในส่วนของหน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ สนามหญ้าหน้าบ้าน ยามเย็นนะคะ เด็กๆก็เมื่อแม่เปิดประตูทีนี้เด็กๆก็จะได้มานั่งได้สูดอากาศบ้างไม่ใช่ว่าอยู่เป็นเตาอบอยู่ในบ้าน ค่ะ นี่ใบเงินเจ้าใบเงินใบเงิน แม่ก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่เกียงแม่เกียงเลี้ยงแมวจรช่องเลี้ยงแมวจรนะคะแล้วก็แม่นา แล้วก็ช่องเจ้าเงินแมวมโนแล้วก็คุณบุปผานะคะแม่กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่สมทบทุนในการทำประตูให้เด็กๆนะคะ ส่วนในงบประมาณที่เหลือเนี่ย แม่มีแพลนเอาไว้นะคะว่า อีกไม่นานเนี่ยค่ะคือจะรอให้พ่อเขามีเวลามากกว่านี้หน่อยเนาะเพราะว่า พ่อก็ทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์คือ 7:30เนี่ยก็ไปทำงานแล้วกว่าจะกลับก็เริ่ม6 โมงทำให้พ่อเขามีเวลาแค่วันอาทิตย์แค่วันเดียว ซึ่งวันนึงเราก็ทำอะไรยังไม่ทันจะเสร็จเลย เนี่ยค่ะแม่มีแพลนเอาไว้ว่าเนี่ยค่ะตรงหน้าบ้าน ก่อนถึงปล่องบ่อปูนซีเมนต์นะคะ แม่จะทำคอกให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆเขาแบบว่า ได้ออกไป อยู่ข้างนอกบ้างในช่วงเวลากลางวัน ได้คือพื้นอ่ะมันเป็นพื้นหญ้าอยู่แล้ว ซึ่งเป็นพื้นหญ้าขนนะคะเดี๋ยวๆเจ้าพลอยเจ้าพลอย <laughs> เดินเล่นอยู่หน้าบ้าน คือพื้นมันเป็นพื้นหญ้าอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ FC แม่ก็เลยคิดจะทำคอกเพื่อว่า ให้เด็กๆเนี่ย เขาได้ออกไปคลุกดินคลุกทรายคลุกกับหญ้าบ้างเพราะมันเป็นธรรมชาติของเขาอะนะคะที่เขาจะได้สัมผัสดินสัมผัสทรายสัมผัสหญ้าเนาะ คือมันเป็นความสุขของเขาแม่ก็เลยคิดที่จะทำคอกตรงนี้ให้เขาอยู่ในช่วงเวลากลางวัน ก็คือช่วงสายๆ จนถึงช่วงประมาณช่วงเวลานี้ค่ะ ให้เขาอยู่ในนั้น แล้วก็พอตกเย็นตกค่ำแม่ก็เก็บเขาเข้ามาอยู่ในบ้าน อย่างน้อยให้เขาได้ สูดอากาศอยู่ข้างนอกอะค่ะ แม่สงสารเขาที่เขาอยู่แต่ในบ้าน แม่ก็คิดว่า จะทำคอกก็คือแบบไอ้พอขนาดที่ว่าเขาอยู่กันได้ไม่แคบอะนะคะ ให้พ่อเขาไปตัดไม้มาทำแล้วก็ เรื่องว่าจะบุกรงด้วยอะไรอีกทีนึงก็เดี๋ยวค่อยคิดกันอีกทีนึง ส่วนหลังคาแม่ก็วางแผนเอาไว้แล้วล่ะค่ะ นั่นๆ FC เห็นไหมคะ ทั้งเจ้าทองเจ้าเพชรนั่นๆๆก็เดินเล่น เดี๋ยวแม่เปิดประตูให้ดูนะคะ นั่นๆๆวิ่งเล่นหน้าบ้าน ออกไปฉี่ บรรยากาศยามเย็นนะคะ แม่ก็เลยคิดอยากจะทำคอกให้เด็กๆอะค่ะ ในส่วนของงบประมาณที่เหลือนะคะ เขาจะได้แบบ มีความสุขทั้งทางกายและทางใจเนาะ เราเลี้ยงเขาแล้วแม่ก็อยากให้เขามีความสุขอะค่ะ เนี่ยค่ะ ในส่วนบริเวณตรงเนี้ย ก่อนถึงป้องบ่อแม่จะทำคอกให้เขา แต่ว่าต้องรอนิดนึงอะนะคะ เพราะว่า นายช่างไม่ค่อยมีเวลา ส่วนแม่ก็ทำอะไรไม่เป็นในเรื่องแบบนี้ แม่ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านมากๆนะคะ ที่เมตตาแม่แล้วก็เด็กๆ ให้เด็กๆได้อยู่กันอย่างมีความสุข แล้วก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตาม มาให้กำลังใจแม่ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ